จดหมายจากอิตาลี วิงวอนให้ชาวโลกได้ฟังและไตร่ตรองก่อนที่จะสายเกินแก้ ขอสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน เราอาศัยอยู่ในกรุงมิลาน อิตาลี ฉันจะเล่าประสบการณ์และอธิบายให้คุณได้ทราบ ถึงชีวิตในกรุงมิลาน เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก และอยากบอกว่าคุณควรจะเรียนรู้ถึงความผิดพลาดต่างๆ และผลร้ายที่ตามมามากมายที่ส่งผลต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของพวกเรา เราอยู่ในช่วงของการกักกัน เราไม่ออกบ้านไปไหน ตำรวจตระเวนตรวจตราตลอดเวลา และจับทุกคนที่ก้าวออกจากบ้าน ร้านรวงปิดหมด ธุรกิจห้างสรรพสินค้าต่างๆ ร้านค้า ถนนทุกสาย ร้างปราศจากการสัญจร รู้สึกเหมือนว่าเป็นวันสิ้นโลก ต้องยอมรับว่า ฉันไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอด ผู้คนสับสน เศร้า เป็นกังวลและสิ้นหวัง งุนงงไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิต โดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฝันร้ายนี้จะจบลง ความผิดพลาดมหันต์เมื่อเริ่มแรกที่มีคนกลุ่มแรกได้รับเชื้อไวรัส พวกเขายังคงใช้ชีวิตเหมือนปกติ ออกไปนอกบ้าน ไปทำงาน สถานเริงรมย์ สนุกสนานราวกับวันหยุดพักผ่อน พบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง จัดงานเลี้ยงอย่างสนุกสนาน ทุกคนเข้าใจผิด เช่นเดียวกับฉัน เช่นเดียวกับคุณ ฉันไหว้ล่ะ ขอให้คุณระมัดระวังตัว มันไม่ใช่เรื่องน่าขันหรือตลก ขอให้ปกป้องครอบครัว พ่อแม่ ปู่ย่าตายายของคุณ ที่นี่แต่ละวันมีคนตาย200 คน ไม่ใช่เพราะการแพทย์ในกรุงมิลานไม่ดี การแพทย์ที่นี่ดีที่สุดในโลก แต่เป็นเพราะไม่มีที่รองรับเพียงพอสำหรับทุกคน หมอต้องเลือกว่าจะปล่อยให้ใครตาย ที่เป็นเช่นนี้เพราะความโง่เขลาของพลเมืองที่ติดเชื้อในตอนเริ่มแรก ที่ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่สนใจสถานการณ์ใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น ขอร้อง ขอร้องได้โปรดเถอะ โปรดเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา ประเทศอิตาลีเป็นประเทศเล็กๆที่ต้องพบกับโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ เวลานี้ โปรดฟังฉัน โปรดฟังฉันให้ดี อย่าไปในที่ที่มีคนหนาแน่น พยายามหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารในที่สาธารณะ พยายามอยู่ในบ้านให้มากขึ้นในช่วงเวลานี้ และปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข คุยกันห่าง1 เมตร อย่าใกล้ชิดกัน อย่าโอบกอดกัน โปรดช่วยกันหามาตรการป้องกันและเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น เราขอแนะนำให้ทานวิตามินซี ให้ทานวิตามินซี เพื่อเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสนี้ อิตาลีกำลังปิดประเทศ อิตาลีกำลังปิดประเทศ นั่นหมายความว่าประชากร 60 ล้านคนกำลังโดนกักกัน เรื่องนี้น่าจะป้องกันได้ ถ้าประชาชนได้รับคำแนะนำตั้งแต่ต้น โปรดดูแลตัวเองและชีวิตของคนที่คุณรัก โปรดเผยแพร่ข้อความนี้ไปยังทุกคน